ม <laughs> มีแล้ว <laughs> มีแล้ว เมื่อยบ่แต่ละคน ที่ดิ้นรนหาแสวงหาความสุขความสมหวังความสมปรารถนา เมื่อยบ่กับการที่อยากให้ผู้อื่นเป็นคนดี เหนื่อยบ่ ที่อยากให้คนอื่นมาย่องเจ้าของว่าเจ้าของดีอีก นั่นแหละ เฮาดิ้นรนหาความหมายของชีวิตเนาะ จังว่า ลอง นั่งนึกหาความหมายของชีวิตของเจ้าของแหม ทุกคนนี่เมื่อยบ่หาอยู่หากิน หาความสุขนั่นแหละ หาความสมหวังหาความสมปรารถนา ดิ้นรนแสวงหา เมื่อยบ่กับอยากให้ผู้อื่นเป็นคนดี อยากให้ลูกเต้าเล่าหลาน ญาติสนิทมิตรสหายหมู่พวกพ่อแม่ และเมื่อยบ่ที่อยากให้คนอื่นว่าเจ้าของ อยากให้คนอื่นมายกย่องเจ้าของว่าเป็นคนดีอีก นั่นแหละคิดเบิ่งหาความหมายของชีวิต แต่สุดท้ายถ้า แต่ละคนอยากรู้จักจุดพักหายเหนื่อยให้คิดถึงความตายเด้อ สุดท้ายของชีวิตของแต่ละคนบ่มีผู้หยังบ่มีผู้ใดเอาอีหยังไปได้เลย ตาย บ่มีหยังเลย แหละถ้าเมื่อยแล้วก็นั่งพิจารณาเบิ่ง ยืนพิจารณาเบิ่งนอนพิจารณาเบิ่ง ความหมายที่สุดของชีวิตมันอยู่หม่องใด ดิ้นรนกันทุกคนนั่นน่ะ ต่อสู้ หาอยู่หากินก็คือหาความสุขความสมหวังความสมปรารถนานั่นแหละ นั่นแหละจังว่า ให้หาคิดเบิ่งกูดู ที่สุดของความสมหวังของเจ้าของเอง มันมีอยู่หม่องใด ที่สุดของว่าสุขที่สุดในความหมายของชีวิตที่เฮาเกิดมามันอยู่ไส หาเบิ่งคักๆ นั่นแหละเฮา มีแต่หาสิ่งอื่นนอกจากตนเอง เฮาเลยบ่เห็นตนเอง เพราะว่าเฮาไปฝากความสุขความสมหวัง เอาไว้กับความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็น เอาไปไว้กับบุคคลผู้อื่น สัตว์สิ่งของ นั่นแหละ แต่อยากหายเหนื่อยพวกเฮาหันขึ้นมาหาเจ้าของเบิ่งแน่เด้อ สุดท้ายแล้วเฮาได้หยังไปนอนี่ ความตาย สุดท้ายแล้วตาย เนี่ยเป็นเครื่องปลอบประโลมเป็นเครื่องพักใจเจ้าของแน่ พักความคิดมันแน่ มีแต่คิดหากับคิดหาเนาะ แล้วก็ไปลองพักความคิดพิจารณาเบิ่งดูว่าสุดท้ายแล้ว เฮาได้อีหยัง บ่มีผู้ใดได้อีหยังไปได้เลยเด้ นะ สิ่งที่ ตาเฮาเห็นอยู่นี่ผู้นั้นก็ตายผู้นี้ก็ตาย เด็กน้อยก็ตายผู้ใหญ่ก็ตายบ่ได้เกี่ยวกันเลยความตายตายทุกคนเลย คนมีก็ตายคนบ่มีก็ตาย นั่นแหละ <coughs> ถ้าจะ หยุดพักหายเหนื่อยให้พิจารณาเบิ่งความตายมันสิได้พักผ่อนแน่ใจเฮานั่นแหละ อย่าให้มันมีแต่ความสะสมเอาหลาย สะสมนี่สะสมเอาความปรารถนาสะสมเอาความอยากได้ดีมีเป็นเด้ ในความสะสมในความคิดต่างๆเนี่ยย่อมก่อเกิดอารมณ์ อารมณ์นั่นแหละเป็นตัวสะสมภพตัวสะสม หม่องสิไปเกิด ไปหาอีกต่อไป นั่นแหละถ้าหยุดหาเด้ มันจังสิหายเหนื่อยจักว่าหยุดหา ลองพิจารณาเบิ่งว่า หาไปหาไปได้เท่าใดหาไปได้เท่าตายเองเด้ กินไปเท่าใดกินไปเท่าตาย เกิดมาเท่าใดเกิดมาเท่าตาย เนี่ยเบิ่งความหมายสุดท้ายของชีวิตนะ แต่ว่าชีวิตมันยังมีอยู่บาดนี้เฮ็ดจังใด มันสิ พักกาย หายเหนื่อยใจ เฮาก็น้อมพิจารณาเข้ามาเบิ่งใน ปัจจัยสี่อันเป็นแค่เครื่องอาศัยของชีวิตเฮาเอง ทุกคนมีที่อยู่อาศัยพอแห้ง มีหลายแล้วล่ะไผก็ดีที่อยู่อาศัยบ้านที่อยู่ ที่ทำมาหากิน นะ อาหารยารักษาโรคเครื่องนุ่งห่มมันก็พอเพียงได้แล้ว มัธยัสถ์เข้ามา คือหันเข้ามาเบิ่งตัวเองแหละคำว่ามัธยัสถ์เข้ามาให้มาหาความจริง ในชีวิตตัวของเอง เมื่อมาหาเนี่ยมันก็สิ ลดหย่อนผ่อนลงในการแสวงหาด้วยจิตใจ ความคิดหานั่นแหละมันสิ ให้มันพักหายเหนื่อยเนี่ย มันมาเห็นตัวนี้แหละ มันก็เฮาก็หา แค่นี้ก็พออยู่พอกินไปซ้ำตายแล้วน้อนี่ อาหารก็พอมี ที่อยู่อาศัยก็พอมีเครื่องนุ่งห่มก็พอมีอยู่นะ ยารักษาโรค มันรักษาบ่เซาดอก มันแค่แบบบรรเทาความเจ็บปวดของร่างกายซื่อๆแล้วมันก็สิไปตายอีก เนี่ยแต่เฮายัง มีความคิด มีอารมณ์มีความรู้สึก ในความพอใจและบ่พอใจ ในการหาความหมายของคำว่าสุขที่สุดนั่นน่ะมันยังมีอยู่หม้องใดนั่น ถ้าเฮายังบ่เลิกหาในความคิดอันนี้เฮาก็ต้องไปเกิดใหม่เปลี่ยนร่างใหม่ ร่างกายนี่บ่ได้รู้เรื่องกับเฮาเด้เป็นธรรมชาติอันหนึ่งแค่ อาศัยเครื่องนุ่งห่มที่อยู่อาศัยตลอดทั้งอาหาร ดำเนินไปเพียงตาย ถ้าตายแล้วแต่จิตใจยังโหยหาอยู่นั่นก็ไปเกิดใหม่หาใหม่ หาอยู่หากินใหม่หาความสุขใหม่ จังซั่นแหละจบบ่เป็นสิ้นบ่เป็น ฉะนั้นถือว่า พิจารณาเข้ามาหาความตาย ของตัวเองเบิ่ง เอาผู้อื่นเทียบก่อนก็ได้ที่เฮามีชีวิตอยู่นี่ก็เห็นคนตายมาหลายแล้วเขาก็หากินเพียงตาย นั่นก็หันเข้ามากูก็สิคือกันตัวนะ นั่นแหละจังว่าหยุดโหยหา ทางใจ ลงมา หยุดโหยหา <coughs> ถ้าเฮาหยุดโหยหาได้แล้วเฮาก็สิเข้ามาเห็นที่อยู่อาศัยพออยู่พอได้อยู่ดอกเว้ยเนี่ย อาหารก็พอได้หาอยู่หากินได้อยู่ดอกนี่ ก็ลดลงมามันก็ลดภพลดชาติดับ ตัดทอนภพชาติลงมาเลยภพคืออารมณ์ ภพคืออารมณ์ความรู้สึกความรู้สึกที่พอใจกับบ่พอใจภพ ถ้าบ่พอใจ สะสมความบ่พอใจ สะสม ภพอันเป็น อบายภพละหั่น สะสม สิ่งที่บ่ดีต่อไปถือว่ามันตายในขณะนั้นเด้ตายในขณะที่อารมณ์ค้างในความรู้สึก ในความบ่พอใจบุคคลสัตว์สิ่งของ ความบ่พอใจก็เกิดขึ้นจากความอยากให้มันได้ดังใจอยากให้มันเป็นไปดังที่พอใจ อยากให้ผู้อื่นดีอยากให้เจ้าของดี อยากมีนั่นอยากมีนี่นั่นเอง นั่นแหละ การสะสมภพมันก็สะสมแบบนั้นแหละจึงถามทุกคนว่าเมื่อยบ่ ที่ดิ้นรนแสวงหาความสุข เมื่อยบ่ ที่อยากให้ผู้อื่นดีเมื่อยบ่ ที่อยากให้ผู้อื่นเว้าให้ว่าเจ้าของดีอยากให้เจ้าของดี ถึงว่า แล้วดีที่สุด ในชีวิตเฮาอยู่ไส คือหยัง ความสมปรารถนาความสุขมากที่สุดที่ว่ามันพอแล้วอยู่ไส มีอยู่หาเข้ามา นั่นแหละถ้าบ่เลิกหาก็ต้องเวียนว่ายก็ต้องไปเกิดเปลี่ยนร่างใหม่ภพใหม่ เข้าร่างหมามั่ง สร้างมางัวควายมั่ง เป็นยุงมั่งเป็นไก่มั่งเป็นมดมั่งเป็นปลามั่ง เป็นนกมั่งทุกอย่างที่เฮา เคยเห็นมานั่นแหละ จังว่า หันเข้ามาเบิ่งที่สุดท้ายแล้ว คนตายเสมอกัน มีบ่มีก็สร้าง ใช่บ่ล่ะมีก็ตายบ่มีก็ตาย มีสมบัตินั่นแหละ แต่ความสุขกับความทุกข์นี่บ่ได้เกี่ยวกับมีสมบัติหรือบ่มีสมบัติดอกถ้าวางจิตเป็น และที่สุดคือ ความว่าง ความว่างหรือความสงบความดับความเย็นนิพพาน มีเสมอกัน บ่เกี่ยวกันกับคนจนคนรวยได้บาดนี่เนี่ยมองมันเสมอ ตั้งแต่ร่างกายชีวิตก็ยังตายเสมอไหม พระนิพพานก็เฮ็ดได้เสมอคือกันเด้ล่ะ นั่นแหละจังว่าทุกคนคิดพิจารณาเบิ่งความหมายของชีวิตตัวเองแสวงหาดิ้นรนมานี่ขนาดใด เห็นหรือยัง ความสุขที่สุด เห็นหรือยังความพอ ถ้าเฮายังบ่พอเฮาก็เกิดไปแล้ว แล้วจึงว่าหันเข้ามา วิธีที่สิ หาความพอวิธีที่สิเห็นความว่าง เพิ่นก็บอกได้แต่วิธีทำ บอกทางเดินได้เท่านั้น แต่ผู้เดินทาง สุดทางธรรม บุคคลผู้นั้นดะ สิ เป็นผู้เห็นเองรู้เอาเองในคนผู้นั้นอธิบายบ่ได้ อันตัวนั้น เพราะว่าที่สุดแห่งธรรมคือเหนือธรรมทั้งปวงเหนือสิ่งทั้งปวงเหนือสุขเหนือทุกข์ เหนือความคิดเห็นทั้งปวง คนผู้นั้นสิรู้เอาเอง เพราะ เหนือธรรมทั้งปวงแล้ว บ่อาจสามารถสื่อสารโดยภาษาพูดภาษาเขียนได้ที่อธิบายให้แต่ละมือแต่ละมือก็เพียงแค่ว่าบอกวิธีทำบอกหนทางเท่านั้น ส่วนบอกทางแล้ว เฮาสิเดินทางหรือบ่เดินต่างหากล่ะ นะจึงบอกว่า ธรรมะคำสอนที่พระพุทธเจ้าเฮาแสดงออกมาเนี่ย เป็นดุจดังว่าเรือ ไว้ ทักพายข้ามแม่น้ำ ไปถึงฟากฝั่งแล้วก็ถิ่มเรือ เมื่อถึงฟากฝั่งแล้วมันบ่มีอิหยังเอาไปได้นะ ว่าขึ้นอยู่กับตัวเองเด้บ่ได้ขึ้นอยู่กับผู้อื่นเลย บ่มีผู้ใดเฮ็ดให้ไผได้สิ่งนี้ แม้แต่ผู้เขาเจ้าอยู่เหนือ สิ่งทั้งปวงสัพเพธัมมานารังนี่คือสิ่งทั้งปวงนี่ เขาเจ้าก็บ่อาจสามารถที่จะถอดถ่ายทอดความรู้สึกนั้นไปได้เด้เพราะว่ามันเบิด มันบ่มีความรู้สึกในความพอใจและบ่พอใจมันว่างมันว่าง ขึ้นอยู่กับตัวเองเบิดทุกอย่างหั่นอัตตาหิอัตโนนาโถ นั่นแหละจึงบอกว่า สัตว์โลกก็เป็นไปตามกรรมอีกจึงบอกว่าเมื่อยบ่ที่อยากให้ผู้อื่นดีเมื่อยบ่ที่อยากให้เจ้าของดี เมื่อยบ่ ที่แสวงหาความสุขแล้วก็พบหรือยัง พอหรือยังเห็นหรือยังความสุขที่สุดในโลกอันนี้ ความสุขที่สุดในชีวิตของเจ้าของเองพอหรือยัง มีหรือยังเห็นหรือยัง ได้หรือยังนี่นะ จึงว่าวิธีธรรมที่พุทธเจ้าเฮา เพิ่นแสดงบอกเฮาก็บอกโดยวิธี ที่เฮาถนัด ล่ะ ที่จริงที่เฮาผ่านๆมาทั้งเบิดถนัดเบิดนั่นแหละ เพียงแต่ว่า คนเฮาว่างบ่เป็นมันสิหลงโพด ถนัดเบิดนั่นแหละในกรรมฐาน40อย่าง แต่ว่าอย่างที่ทำง่าย ก็เลยบอกแต่วิธีทำว่าให้รู้อยู่ในลมหายใจ <coughs> นี่เป็นวิธีทำ เป็นทางซื่อๆ คำว่าดำรงสติให้มั่น คือรู้ในปัจจุบัน รู้หยัง รู้ลมเข้าออกนี่จึงเอิ้นปัจจุบัน นั่นแหละ ถ้ารู้ในปัจจุบันคือแค่ลมเข้าออก อดีตอนาคตถูกวางไปแล้วเด้ นี่ไหม เป็นอุเบกขาแล้วไหม ผู้ใดเป็นผู้เดินทาง ผู้ใดเป็นผู้อยู่ในหม่องหั้น ผู้นั้นก็รู้เอาเองนั่นแหละ อุเบกขาคือบ่คิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของ อดีตอนาคตเกิดบ่ได้เด้นะ ภพก็ถูกดับไปได้ในขณะนั้น เพียงพวกเฮาให้ทำความเข้าใจคำว่าเป็นผู้มีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ เพ่งอยู่ไส ก็เพ่งอยู่ลมนี่แหละ เพ่งอยู่ลมมั่ง สติก็คือลมหายใจเข้าออกมั่ง ปัจจุบันก็คือลมหายใจเข้าออกมั่ง เพิ่นก็บอกอยู่แค่นี้ เฮาเฮ็ดไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เฮาก็เทียบตัวเองตั๊ว ถ้าเฮาออกจากปัจจุบันขณะ คือสติรู้ลมเข้าออกนี่ แสดงว่าพุ้นไปหาอดีตล่ะ ถ้าอดีตแล้วก็ต้องอนาคตพร้อมกันไปเลย อนิจจังอนัตตาพร้อมกันไปโลด ทุกข์เกิดโลดนะ เป็นจั่งซั้น จึงบอกว่าบอกได้แต่วิธีทำเด้อ แล้วก็เป็นวิธีที่ง่าย ทุกคนมีลมหายใจเสมอกัน มีฮูดังเสมอกัน ขึ้นอยู่ว่ากับตัวเองจะพายมากพายน้อยเท่านั้นเด้ ตัวเองเด้ ความเพียร ความเพียร ความขยันของเจ้าของเอง ความประคองสติของเจ้าของเองเด้ นั่นแหละ <coughs> แล้วให้เข้าใจคำว่า ปัจจุบันขณะตรงหน้า ทีนี้เฮาฝึกแล้ว เฮาฝึก เริ่มอยู่กับตัวเองได้แล้ว ตัวเองคือลมหายใจนั่นแหละ แสดงว่าลมหายใจนี่ มันบ่คิดถึงบุคคลสัตว์สิ่งของอันอื่นๆเด้ นี่แหละเอิ้นว่าปัจจุบันขณะตรงหน้า คือรู้อยู่กับลมหายใจมั่ง เนี่ย ฝึกไปคล่องแล้ว ลำดับต่อไปมันก็เกิด ลมหายใจก็หายไป เหลือแต่อาการปีติ ก็อยู่กับอาการปีตินั่นแหละ เพ่งอยู่ เป็นผู้มีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่ มันก็สงบแล้วเด้ แค่นั้นก็เด้ ต่อไปอาการปีติอันเกิดทางร่างกาย มันก็หายไป เหลือแต่นามกายบัดนี้ เป็นผู้มีความอิ่มเอิบปราโมทย์ อิ่มดับเย็นอยู่จั่งซั้นนะ นั่นแหละ ผู้นั้นก็สิเป็นผู้เข้าไปถึงความรู้สึกตัวนั้นเองดอก ส่วนอันว่าสิว่างหรือบ่ว่างเป็นเรื่องของผู้นั้นเองอีกต่างหากเด้ เป็นผู้มีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่เนี่ย ได้ทุกระดับเด้ เพียงแต่ว่าเฮาไปติดไปชินในอดีตที่ได้จากการได้ยินได้ฟังมา แล้วไปเทียบเอา ไปเทียบเอาองค์นั้นว่า องค์นี้ว่า หนังสือว่า พระไตรปิฎกว่า นั่น ปัจจุบันในขณะตรงหน้ารู้ลมเข้าออกนี่ก็ได้ กระดับเย็นบ่แฮงแล้ว ปัจจุบันขณะตรงหน้าเฉพาะอาการปีติเกิดขึ้นกระดับเย็นบ่แฮงแล้วเด้ ปัจจุบันนะตรงหน้ามีความว่างๆ จิตเบากายเบาไม่คิดไม่นึกนี่แหม กระดับเย็นนั่นเลย เพียงแต่ว่าบัดนี้ พอมีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น เฮาสินำไปคิดบ่นี่นะ ถ้านำไปคิดปุ๊บ มันเห็นเมื่อกี้ปุ๊บแล้วหันหลังให้คิดปั๊บนั่นเป็นอดีตแล้วเห็นบ่ นี่ไหมอนิจจังอนัตตามันเร็วบ่อดีตอนาคตมันเร็วเด้ แล้วเฮาเหลียวเห็นปั๊บนี่ จำภาพหน้าเขาไปแล้วคนผู้นั้นคิดละบาด นี่เอิ้นว่าบ่ได้อยู่ในปัจจุบันรู้จักบ่บาดนี่ ถึงแม้นว่าบาดนี้ ทุกคนเข้าใจลำดับ1ลำดับ2ลำดับ3แล้ว ลำดับ4เป็นจั่งใดถึงแม้นว่า เฮาจะทำงานนี่ทำงาน ให้เข้าใจคำว่าปัจจุบันขณะตรงหน้า ทำงานหยังก็คือ ถ้าคนขับรถ ปัจจุบันขณะคือรู้สึกตัวทั่วพร้อมในขณะที่ขับรถ ความคิดความนึกไม่ไปทางอื่นนี่แหม นี่ก็ดับเย็นแล้วเด้ ทั้งๆที่เห็นอยู่ ทั้งๆที่ทำงานอยู่เนี่ยขับรถอยู่เนี่ยนะเนี่ย นั่นแหละตั้งว่า บ่ต้อง คำว่าปัจจุบันขณะที่ตรงหน้านี่ให้ทำความเข้าใจดีๆด้วยเฮาทำงานอยู่หยังก็สร้างทำงานหยังก็สร้างความคิดนี่คือไม่คิดไม่นึก ถ้าคิดนึกแล้วแสดงว่าไปอดีต แต่ว่ามันบ่รู้ในปัจจุบันปัจจุบันนี่แหมเอาคนย่างบัดนี้ย่างไปตามถนนหนทางนี่แหม เคยย่างคิดถึงพุ่นถึงพี่บ่ล้านเปอร์เซ็นต์ ส่วนมากซะด้วยซ้ำส่วนร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลย นี่แหละที่เพิ่นว่าบ่เข้าใจคำว่าปัจจุบันขณะตรงหน้า ย่างไปความคิดอยู่ไส นำบุคคลที่รักบุคคลที่เกลียดสัตว์สิ่งของเรื่องราวต่างๆ พุ่นเห็นบ่ล่ะ เลยบ่ฮู้จักคำว่าปัจจุบันปัจจุบันคือย่างอยู่นี่แหม เดินว่างๆ จักว่าย่างว่างๆย่างบ่คิด แต่ว่ามันเห็นอยู่นี่แหมอันนี้แหมปัจจุบันขณะตรงหน้าแหมนี่ก็สงบแล้วเด้ แต่บ่สงบคือคิดคิดปั๊บบ่สงบปั๊บโลดมันธรรมดาดิ แต่ว่ามันเป็นวิธีง่ายๆแต่เฮาไปหาความหมายอันอื่น มาเทียบนี่นะ จังว่าโอ้ยภาษาส่ำนี้ก็ยังว่า นั่นแหละวิธีฝึกเพิ่นเป็นหยังจึงฝึกให้อยู่กับลมหายใจก่อนเพราะให้เห็นตัวเองซะก่อน ให้เห็นแล้วครับว่าจิตคิดจิตเกิดมั่งให้เห็นว่าคิดไปแล้วเนาะนี่เป็นอดีตอดีตอนาคตเกิดแล้วอารมณ์เกิดแล้วนี่ ต่อมาก็เริ่มมีความเพียรประคองเจ้าของเอง คุมเจ้าของเองนะ ถ้ามันอยู่นิ่งไปหนึ่งระดับนั่นลมหายไปลมหายไปคือลมหายไปอย่าไปคิดนำลมเข้าใจบ่ล่ะ ก็กลับมาอยู่ในปัจจุบันขณะที่มีความรู้สึกตัวอยู่นี่ จังเช่นอาการปิติเกิดนี่นะ นี่คำว่าปัจจุบันคืออยู่ในปัจจุบันขณะตรงหน้าในความรู้สึกตัวทั่วพร้อมนี่แม้สมาธิมันแปลว่าจิตตั้งมั่นในความสงบสงบในตัวเองเนี่ยว่ามันเป็นสงบนำผู้อื่น ปิติหายไปอันเกิดจากที่มันแผ่ออกมาทางร่างกายจังซี่ ก็ให้รู้ปัจจุบันขณะตรงหน้าอยากบอกบ่แม่นไปคิดเอ้า มันคือเป็นแนวนี้มันคือหายไปแล้วนี่แหมหายแวบในขณะสอง เสี้ยววินาทีนี่ก็สร้างนี่เป็นอดีตแล้วเด้นี่เนี่ย นี่แหละจึงบอกว่าย่างกับย่างอยู่ในความว่าง ว่างนี่ว่างจากจิตเด้ เข้าใจบ่ล่ะ ว่างจากความคิดแหม บ่แม่นว่าบ่เห็นหยังเลยเด้คำว่าว่าง บ่แม่นว่าไม่ได้ยินไม่ได้เห็นเด้ว่าคำว่าว่าง ทั้งได้ยินทั้งได้เห็นทั้งได้กลิ่นเนี่ย กระทบสัมผัส รู้สึกทางกายทุกอย่าง แต่จิตไม่คิดไม่นึก นี่แหมว่างไหม เข้าใจบ่ล่ะ ถ้าไม่คิดไม่นึกแล้วมันก็เป็นปัจจุบันขณะ นี่มันประคองอยู่แค่นี้หนึ่งเด้ ว่าบ่หาแต่ไปเดินทางไปหาไสก็ได้ดอก ถ้าคนเข้าใจว่างเป็นแล้ว อยู่ไสก็สงบ สงบปึ๊ด พอสงบมันบ่แม่นว่าบ่ฮู้ยินนะ สงบคือไม่คิดไม่นึกนี่แหม คำว่าสงบแหม ปราศจากความคิดนึกนี่แหม ถ้าคิดนึกมันก็ปรุงแต่งอยู่แล้วล่ะ อารมณ์ก็ก่อเกิดได้แน่ จั่งซั้นตั๊ว เรื่องว่าให้ทุกคนน่ะอยู่ปัจจุบันขณะตรงหน้า ถามหลวงปู่ศรีดูๆนี่ ว่าเพิ่นกินข้าวเพิ่นบ่ได้กินอยู่กับเจ้าของ เพิ่นกินแต่กับผู้อื่น คิดถึงผู้นั้น คิดถึงผู้นี้ เรื่องราวต่างๆ สารพัด นั่นแหละ เลยบ่ฮู้จักปัจจุบัน ปัจจุบันคือหยัง กินข้าว ปู่ศรีกินข้าวได้จักคำมื้อนี้ บ่จักทีแรกเห็นบ่ มื้อสองก็ถามอีก ได้ 20 คำที่เท่าใดอีก เน้นใส่อีกเด้ นี่จั่งว่าวิธีฝึกให้คนอยู่ปัจจุบันขณะตรงหน้า มันก็จ่อตัวบัดนี้ กินข้าวก็มีสติตัวนี้ รู้สึกตัวทั่วพร้อมเด้ สตินั่นน่ะ รู้สึกตัวว่าเจ้าของเฮ็ดหยังอยู่นี่ ได้คำที่เท่าใดแล้ว ได้คำที่ 12 คำนี้เป็นคำที่ 12 คำต่อไปเป็นคำที่เท่าใด ก็คำที่ 13 นี่แหมปัจจุบันนะ เดี๋ยวจะจั่งฝึกให้ทุกคนรู้จักปัจจุบันแน่ กินข้าวนั่น เอ้า ถ้าบ่อยู่กับเจ้าของสิอยู่กับไผเนี่ย มันว่าได้รู้จักส่ำเด้ แม่นคือเฮาถามนั่น พวกบ่รู้จัก พวกอันลืมลมหายใจจั่งซี้ จั่งถาม ตาลัก นาทีหนึ่งหายใจจักเทื่อ คนบ่เคยอยู่กับตัวเองมันสิรู้จักบ่ แม่นบ่ล่ะ มีแต่คิดนึกไปทางใหม่นี่ หลวงตาลัก นาทีหนึ่งหายใจจักเทื่อ บ่รู้จัก เห็นบ่ บัดนี้ไปคุมเบิ่ง ไปคุมอยู่กับตัวเองเด้บัดนี้ จับได้ 16 เทื่อ จั่งซี้ได้แม่วะ นอกนั้นมันไปอยู่นำผู้นั้น ไปอยู่นำผู้นี้ ความคิดได้ไปอยู่ ความคิดความจำได้ไปอยู่นั่น จักบ่ล่ะ นั่นแหละมันไปหาเกิด เป็นจั่งซั้น นะ จึงบอกว่าปัจจุบันเป็นแบบนี้ เนี่ย กินข้าวอยู่ก็รู้ ความคิดบ่ไปหาบุคคลสัตว์สิ่งของ ภพมันสิเกิดได้จั่งใด เกิดบ่ได้ นั่นแหละ จั่งว่าง่ายๆหนึ่ง แต่เฮาไปมองเอาสัญญา ความจำเป็นความรู้จำทั้งหลายมาเปรียบมาเทียบหาเอาผลมันเลย ผลกับมรรคเป็นต้นผลเป็นปลาย มรรคกับผลอยู่ด้วยกันในขณะ เป็นผู้มีจิตหนึ่งเพ่งอยู่ หรือว่าเป็นผู้มีสติรู้สึกตัวทั่วพร้อมในตัวเอง นี่ไหม มรรคกับผลอยู่นำกันนี่ไหม นั่นแหละจั่งว่าให้เข้าใจ มันยังสิเกิดหาย มันนี่เกิดปั๊บนี่ก็รู้ในปัจจุบันขณะตรงนั้นแม้มันหายคืออาการปีติเกิดพวกเดะนิ่มๆนุ่งๆอยู่กลางหน้าผากหรือวูบๆวาบๆทั้งหัวกระซางให้รู้เฉยๆ บ่แม่นไปคิดเอาอดีตมาเทียบอันนี้เพิ่นว่าเป็นอันนั้น อันนี้เพิ่นว่าเป็นปิตินั่นบ่หรือบางคนอันนี้ผีบ่ไปเลยพุ่นน่ะหังออกไปไกลเลย นั่นแหละทั้งว่าทุกคนเข้าใจครับว่าเป็นผู้มีสติรู้สึกตัวทั่วพร้อมทุกขณะ ยืนเดินนอนนั่งนี่ไหม แล้วคำว่าสมาธินั่นจิตตั้งมั่นในความสงบมันนั่งรู้เท่าทัน มันทันความคิดมันดอกแต่เฮาฝึกตัวเองให้อยู่กับตัวเองจากบ่ล่ะอยู่กับลมหายใจนี่มันง่ายแล้ว พอทุกสถานที่จะมีการหายใจแต่ว่าคนบ่เคยคิดถึงลมหายใจเจ้าของคิดถึงแต่ผู้อื่น เลยบ่เข้าใจ คำว่าจิตตั้งมั่น สมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่น ตั้งมั่นในปัจจุบันขณะถ้าตั้งมั่นแล้วต้องไม่คิดไม่นึกถึงบุคคลสัตว์สิ่งของ แม้นเว้ากันอยู่กับสร้างอารมณ์มันเกิดบ่ได้ความคิดก็มีในการเว้ากัน เพื่อสิตอบโต้ปัญหาซึ่งกันและกันแต่อารมณ์เกิดไม่ได้นี่แหมมันอยู่ในปัจจุบันขณะนี่แหม อารมณ์บ่เกิดนั่นล่ะภพมันดับดับแบบนั้นผู้ใดเฮ็ดไปจนเท่าตายนั่นน่ะ มันก็ไปเห็นตัวนิพพานนั่นน่ะ นั่นแหละมันก็ดับอยู่ในเฮานี่แหละ ถ้าว่าไปเด้อก็สิว่าขี่รถขี่เรือไปอีกมันบ่ได้ไปแบบนั้น มันเป็นสื่อภาษาให้เข้าใจซื่อๆดอกอันนี้ อะไรทุกคนเข้าใจคำว่าปัจจุบันขณะเด้อบาดนี้ ตรงหน้า รู้สึกตัวทั่วพร้อมเนี่ยรู้สึกตัวทั่วพร้อมรู้สึกตัวเองนี่แหละ ทั้งสติก็อยู่นำตัวเองนี่แหละทั้งปัจจุบันขณะก็ตรงหน้าของตัวเองนี่แหละเนี่ย เรียกว่ารู้สึกตัวทั่วพร้อมในปัจจุบันขณะตรงหน้า ฟังหรือว่า บ่ว่าสิ เฮ็ดหยังอยู่กับสร้างทำการทำงานกินดื่มหยังก็แล้วแต่ให้อยู่กับตัวเองให้ได้แล้วเฮาสิเข้าใจ อะไรเอาพอ
ยะ ถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง เอวเมวะโตทินังเปตานังอุปกปปติ อิทิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณีโชติระโส ยะถา
สัพพีติโยวิวัชชันตุ
สัพพะโรโควินัสสตุ มาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีฆ ยุโก ภวะ อภิวาทนาสีลิสสะ นิจจังวุฑฒาปจายิโน จัตตารโอธัมมาวัฑฒันติ อายุวัณโณ สุขัง พะลัง
ภวตุสัพพมังคะลัง
รักขันตุสัพพเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพธัมมานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต ภาวตุสัพพมังคลัง รักขันตุสัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สัทธาโสถีภวันตุเต
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนะมัสสามิ สุป